สวัสดีครับเพื่อนๆผม Woody เองนะครับที่หาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพาทุกคนไปลุยเต่าแดงสไตล์สายตีใกล้ที่ ผมได้สัญญาไว้อยู่แล้วนะว่าใน stream ก่อนนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลงลงไปแล้วเก็บคลิปมาฝากนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครที่เป็นสายตีไกลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่า ทำไมสายตีใกล้ถึงลำบากจังในการลุยเต่าแดงยากอะไรเงี้ยและช่วงนี้ก็คือมันช่วง Battle Pass พอดีนะครับเราจะมาลองดูกันว่าสายตีใกล้อย่างเราเนี่ยเวลาเราไปลุยเต่าแดงเนี่ยมันจะยากลำบากแค่ไหนนะนะครับผมสิ่งที่เราเตรียมมาวันนี้นะครับคือใบชนแก้วนะครับ ก็เตรียมมาสักประมาณห้าใบก็ได้ครับแล้วแต่ damage ทุกคนที่ทำได้นะสองก็คือผมเตรียมกัมมาด้วยนะครับเผื่อว่ามีโอกาส drop การ์ดหรือว่าอะไรงี้มีบุญวาสนาเผื่อ โชคจะหล่นทับบ้างนะแล้วก็ Almighty กับ Power Booster นะครับอีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้เลยคือ Unlimited Drink นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก small small life potion medium life potion mysterious water แล้วก็ small mana นะครับ Red Herb Activator เพื่อ boost damage นะครับแล้วก็ Increase เอช พี Large นะครับผม ในที่นี้ผมจะใช้ Biscuit Agi ด้วยนะครับเพื่อการ combo อย่างรวดเร็วและเข้าออกจากบอสได้ไวขึ้นนะครับผมโอเคของประมาณนี้นะครับ buff ที่ผมใช้ปัจจุบันก็คือ Gentle Touch Save กับ Alive นะแล้วก็ Rising Dragon นะครับส่วนปั๊มที่เตรียมมาคือ Spaghetti and Sauce นะครับ เอช พี เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ปั๊มกิจนะก็ใครที่ทำนอกกิจก็ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นกูยักแคนดี้ก็ได้หรือไม่ก็ดอกเหลืองก็ได้ครับ โอเคไปลุยกันดีกว่านะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี เข้าไปได้เลย Area สองนะครับ Security Area สอง เข้ามาก็ไม่มีอะไรมากนะบัฟให้เรียบร้อยนะตรงนี้ก็ เราสามารถกด Rising Dragon ได้เลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแบบแต่อย่างใด นะแล้วก็กดบัฟทุกอย่างที่เราอยากจะกดด้วยนะครับ ใบเดฟเออลืมบอกใช้ใบเดฟเนี่ยนะทุกคนอย่าลืมนะ สำคัญมากๆเลย Unlimited Ring ยังเหลืออยู่เนาะแล้วก็ กัมนะครับ กด Cream Noodle กับ Festival Noodle สักหน่อยนะครับเอา เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ เอส พี ดี กับลดไล่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่าลืมบอก item มานั่งรีวิว item ไหมทันไหมนี่นะครับ item ของผมเป็นอ่า Temporal Circuit Shura นะวิทสาม Adamantine สามนะครับตาอีกานะครับ Wireless Drone นะครับผมเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนเซอร์ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เป็น สอง เอ ที เค หนึ่ง Attacker Force Card Helmut นะครับ หกสิบเอ็ด นะแล้วก็มี สนับพาเทนเลนาเคิลนะครับ ตี neutral สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ boost สิบห้า Mutant ปาก้าและ White Knight บวกสิบเอ็ดนะครับ ส่วนโล่เป็นอ่า Illusion Shield หนึ่งนะ เอา Defense กับ M Def นะครับผม ออฟเป็น Unlimited Vital แล้วก็ Caliber Night Tech นะครับผมใส่การ์ดวัด คาริขาวนะครับ รองเท้าเป็น Fighting Spirit เจ็ด Muscle Full นะครับ บวกสิบ เป็นการ์ด Papilla Ruba นะ แล้วก็ ส่วนมัฟเป็น Wing C Catherine บวกสิบเอ็ด นะครับผม ประดับตรงนี้ของผมเป็นแหวนเทม spell หก นะครับ เอาลดไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็การ์ด Powerful Spell combo คู่กันกับรองเท้าเทมนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีประดับ Time นะครับ Jewel Amulet นะครับ spell สี่นะ การ์ด เอ่อ การ์ด Powerful Spell ออฟสามไม่มีนะครับผม ข้างหลังของผมเป็นคอร์สฟ้าเลยนะครับผม แล้วก็คอร์สหลังเป็นชูล่าสองล็อบวิทนะครับผม ส่วนกลางเป็นชูอ่าเป็นแชมเปี้ยนสอง middle แล้วก็แชมเปี้ยนสอง lower ส่วนข้างบนเป็น Ragnarok Hairband นะครับ ไม่มีออฟนะ นะครับผมไปลุย อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เพื่อนๆ Clear ดันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอ่อ รอ รอมอนเกิดไปเรื่อยๆนะครับ พยายาม buff อย่าขาดนะ กี้สักหน่อยไหม ถ้าถามว่าทำไมผมถึงกดป๊อกกี้นะครับ ป๊อกกี้เนี่ยตัว บิสกิต AGI เนี่ยเขาให้ AGI สิบห้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Almighty เขาจะให้แค่ AGI สิบ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าออกลำบากกว่านะครับ เวลาเรา combo นะครับผม ผมย้ำเสมอว่าถ้ามันไวได้เราช่วงชิงจังหวะได้ไวกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะลง AGI stat AGI หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ strength หนึ่งร้อยยี่สิบและ VIT หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วน DEX เป็นหนึ่งร้อยแปดที่เหลือลง INT ได้เลยครับ อันนี้คือ stat ผมนะ นะครับ ก็ ง่ายๆเลย เข้าออกให้ไวนะครับ แล้วก็ เล่นกิมมิคสักหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเราตี Boss จะเป็นยังไงนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็กด ที ซี ฆ่าลูกไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆเลย ตรงนี้ไม่มีปัญหาสำหรับทุกคนอยู่แล้ว จริงๆ ตรงนี้เราสามารถ off ตัวแล้วก็มารอตีมอนทีเดียวได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยมอนมันเกิดเรื่อยอยู่แล้วครับ มัน spawn เรื่อยๆ เราก็ออกไปข้างนอก off ตัวรอสักประมาณสองนาทีครึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาตีมอนทีเดียวได้เลยครับ วันนี้คือผมอยากอยู่กับทุกคนนะนะ ก็ snap หามอนตีไปนะครับ <laughs> ง่ายดีนะ จะได้ไม่ต้องเข้าออกบ่อยๆ มันเสียเวลา เราจบห้องสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปห้องบอสนะครับ อ่ะ ไปลุยกัน เมื่อเรามาถึงห้องบอสเนี่ย เรา ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวบอสเนี่ย ถ้าเราไม่ไปคุยกับเขาจะไม่เป็นการเริ่มนะครับ จะไม่เป็นการเริ่มอีเวนต์ของตัวการฆ่า Senior Red Pepper นะ มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเราจะมีพื้นที่เล่นอยู่ประมาณสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่ะ สี่เหลี่ยมตรงนี้ เราจะเล่นแค่สี่เหลี่ยมตรงนี้พอนะ ก็ ตัวหุ่นเนี่ยเขาจะเกิดสี่มุมนะครับ อ่า ผมต้องอธิบายก่อนว่าทำไมเราถึงตีหุ่นนะครับ หุ่นเนี่ยเขาจะ ถ้าเกิดมีหุ่นเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะทำหน้าที่ทำให้เวลาเราตีมอนตัวบอสเนี่ย มันจะสะสม damage จากเราที่เราทำใส่บอสใช่ไหมครับ แล้วก็จะทำ damage เข้าได้เบามากๆด้วยนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะตีเข้าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราตีใส่บอสไปเนี่ย ยิ่งตีแรงมากเท่าไหร่ บอสจะตี เรากลับมาคืนแรงมากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นสายตีใกล้แนะนำให้เล่นกิมมิคนะครับ แล้วก็ วนกิมมิคเอาว่าหุ่นเกิดเนี่ย เราก็มาตีหุ่นสี่มุมก่อนนะครับ ต้องโดยหุ่นเนี่ยจะเกิดตรงนี้นะครับ มุมทั้งสี่มุม หนึ่งตรงวัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสองตัวนะ แล้วก็สามตัว แล้วก็สี่ตัวนะครับ โดยสี่มุมตรงนี้เมื่อเราตีหุ่นเสร็จเนี่ย เราก็ขึ้นมาตีบอสได้เลยนะ ตัวบอสเนี่ยจะอยู่จะมีเลือดประมาณ สามร้อย เอ็ม มั้ง ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด สามร้อย ล้านนะ ก็ไม่น่ายากสำหรับเราเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า เวลาเราตีหุ่นเสร็จเนี่ย มันจะมีมันจะมีช่วงเวลาสั้นๆให้เราตีนะครับ โดยมันจะขึ้นอยู่ประกาศข้างบนนะว่าอะไรชิลอะไรไม่ไม่สามารถทำงานได้สักอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือชิลถูก reset แล้ว เรา สังเกตแค่ข้อความข้างบนหรือไม่ก็เอฟเฟกต์ เม็ดกลมๆที่หัวบอสอะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหาพอพอสั้นๆให้ดูนะ โอเค ตอนนี้เรามาเริ่มก่อนเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค ผมกด Red Activator ก่อนนะครับ แล้วก็กด buff เด้งเลือดใหม่เนาะ กันพลาดนะครับ อ่ะ เรามาลองดูกันเลยแล้วกันเนาะว่า มันจะรอดไหมนะสำหรับสายตีใกล้นะครับ อ่ะ เมื่อเราคุยกับบอสนะ บอสจะมีข้อความขึ้นนะครับ ให้เราขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ขึ้นมาตรงเนี้ยโดยไม่ให้เห็นหน้าบอสนะครับ วิธีการเคลียร์หุ่นมี Sky Blow แล้วก็ตีธรรมดานะ ให้ทุกคนเลือกตามความต้องการของแต่ละคนได้เลยครับ อ่ะ จะตีให้ดูนะ อ่ะ หุ่นเกิดละก็ตีธรรมดานะครับ โอเค แล้วก็ snap มาตรงนี้ โอเค แต่แล้วตรงนี้ให้เรากดใบชนแก้วได้เลย ปิ้ง โอเค แล้วเราตีบอสได้เลยครับ อ่ะ ถ้าเกิดเราโดนตีสองหมื่นนี่ให้เราเริ่มหลบได้แล้วนะ เพราะว่า Boss จะเริ่มตีแรงละ เนี่ยเห็นไหม เขาจะบอกว่า Guardian Part ถูกทำลายหมดแล้ว Energy ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ อันนี้คือ ให้เราตี Boss ได้ แต่เมื่อ System เขาบอกว่าค่าเริ่มต้นของ Energy Shield ได้รับการฟื้นฟูแล้ว ให้เราถอยนะ แล้วก็กลับมาตีหุ่นใหม่ครับ อ่า แล้วก็ตีหุ่นใหม่ สี่มุมนะครับ อ่า สี่มุม ปึ๊บ เมื่อเราตีหุ่น สี่ สี่มุมเสร็จ เข้าไปตี Boss ใหม่เหมือนเดิม อู้ ห้าหมื่นแล้ว ค่อยๆระวังนะครับ โอเค เราตีสัก สามสี่ รอบแล้วเราก็ถอยนะครับ อ่ะ ถอยละ พอเราถอยเสร็จปุ๊บ เราก็รอตีหุ่นใหม่นะครับ อ่ะ หุ่นมาละ ตีหุ่นต่อ ปึ๊บ อ่ะ เกือบตาย เรียบร้อย หลักๆคือมีแค่นี้ คือเข้าออกให้ถูกจังหวะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ช่วงที่เราหลังตี อ่าตัวหุ่นสี่ข้างเนี่ยจบอะครับ มันจะมีเทคนิคสั้นๆให้ทุกคนลองนับถอยหลังในใจนะครับ สักสิบวินะ แล้วก็ตีนะครับ ตีไปสิบวิปุ๊บ พอถึงสิบวิปุ๊บ ให้เพื่อนๆหยุดนะ หยุดเลย หยุดตีนะครับผม พอหยุดตีเสร็จปุ๊บ หุ่นเกิด เราก็ตีสี่มุมนะครับ แล้วค่อยเข้าไปตี Boss ใหม่ แล้วก็นับสิบวิใหม่ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะ จน Boss ตายนะครับ แบบเมื่อกี้ ก็คือวนไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ตีหุ่นสี่มุมปึ๊บ แล้วก็กลับมาตี Boss ใหม่ ตี Boss ถึงสิบวิ กลับไปตีหุ่นใหม่ ปึ๊บ สี่มุม ปึ๊บ งี้แบบนี้ แล้วก็กลับไปตี Boss ใหม่ วนแบบนี้เรื่อยๆจนจบ Boss ครับ มีแค่นี้เลย เต่าแดงที่เรารู้รู้จักกันนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยคือผมมีพลาดไปครั้งหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเกือบแตกนะ คืออีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆต้องคอยระวังเลเซอร์ด้วยนะ เลเซอร์นี่ โหดและแรงมาก เลเซอร์ฮิตละสามหมื่นก็ถ้าเกิดใครที่เลือดน้อยๆเนี่ยอาจจะต้องเดินหลบสักหน่อยนะครับ เลเซอร์ก็คือสมมุติมันลงเลเซอร์ใช่ไหมให้เพื่อนเดินหลบมันฉาดมาหนึ่งจังหวะ มันจะไม่โดนเลเซอร์นะครับ ก็ลองมาลงดูกันได้นะครับ เต๋าแดงไม่ยากอย่างที่คิดนะสำหรับอาชีพที่มี mobility อย่างชูล่าคือเข้าออกสบายนะครับ combo ไวและจบไวมากๆนะครับผม โอเคสำหรับเต๋าแดงก็ไม่มีอะไรมากละประมาณนี้นะครับ ก่อนออกแล้วคุย เอ็น บี สักหน่อยหนึ่งมาดูซิได้อะไรบ้าง เฮ้ยเหมือนจะได้โมดูลเลยว่ะ ใช่ปะเฮ้ย โมดูลมาว่ะ โมดูลอะไร มาลุ้นกันไหม <laughs> Metal Echo โอเค ช่างมันแล้วกันนะ ของบาดแดนนะครับ ช่างมัน ไปออกกันดีกว่า การลงเต๋าแดงก็ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับสำหรับสายตีไกลก็ยิ่งง่ายนะ เพราะว่าคุณไม่ต้องเอาตัวไปแลกอย่างเช่นคุณเล่น Ranger ใช่ไหม คุณก็ตีหุ่นสี่ฝั่ง คุณเอาหมากัดแล้วคุณก็ยิงแล้วนับในใจสิบวิใช่ไหม แล้วคุณก็ถอยชาร์จตัวออกมานะครับ แล้วก็ยิงหุ่นสี่มุมต่อนะครับ แล้วก็กลับไปยิงบอสใหม่ทำแบบนี้จนบอสจนจบบอสได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสำหรับการลงเต่าแดงนะครับ ใครที่อยากผ่าน Battle Pass ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ โอเคไปละบ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก follow นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เย้ฮูยู